ทุกท่านเคยสังเกตไหมครับว่าทำไมคนที่ดูเหมือนจะร้ายกาจทำอะไรไม่เห็นหัวใครนั้นน่ะ ถึงมักจะประสบความสำเร็จในชีวิตได้ พวกเขามักจะได้ดิบได้ดี มีเงินมีทอง มีอำนาจวาสนา ในขณะที่คนดีๆ คนซื่อสัตย์สุจริตน่ะ กลับจะต้องพบเจอแต่อุปสรรค ล้มลุกคลุกคลาน กว่าจะได้อะไรมาแต่ละอย่างนั้น มันก็ช่างเหนื่อยหน่ายยากลำบากเหลือเกิน บางทีเราก็อาจจะเคยชินกับนิทานก่อนนอนใช่ไหมครับ ที่พร่ำบอกว่า คนดีย่อมได้ดี คนชั่วย่อมได้ชั่ว แต่พอแบบโตขึ้นมาแล้วเผชิญกับโลกกว้างจริงๆน่ะ กลับพบว่าชีวิตจริงน่ะ มันไม่ได้สวยงามหรือว่าตรงไปตรงมาอย่างนั้นเสมอไป เหมือนมันมีกฎเกณฑ์บางอย่าง กฎเกณฑ์แห่งความมืดที่มองไม่เห็น คอยช่วยเหลือคนที่แบบไม่กลัวบาป ไม่กลัวกรรม ให้มันได้มีชีวิตที่มีความสุขนะครับ ผมก็ไม่ได้บอกให้ทุกคนนะครับ หันไปทำตัวเป็นคนเลวกันนะครับ แต่ การทำความเข้าใจกฎนี้น่ะ มันก็อาจจะช่วยให้เราเห็นโลกได้อย่างทะลุปรุโปร่งมากยิ่งขึ้น และหนึ่งในบุคคลสำคัญที่จะช่วยให้เราเข้าใจกฎนี้ได้ก็คือ Niccolò Machiavelli ครับ เขาเป็นนักปรัชญาการเมืองชื่อดัง เจ้าของผลงานชิ้นเอก The Prince เจ้าชายที่แบบโด่งดังไปทั่วโลก หลายๆคนนั้นอาจจะมองว่า Machiavelli น่ะเป็นคนที่แบบชั่วร้ายใช่ไหมครับ เป็นตัวแทนของความเลวทราม แต่จริงๆแล้วอ่ะ เขาก็เป็นแค่นักสังเกตการณ์ที่มองโลกตามความเป็นจริง ไม่ใช่โลกในอุดมคติที่ เราต้องการนะครับ สิ่งที่เขาสนใจก็คือประสิทธิผล เขาเชื่อว่า ในการช่วงชิงอำนาจศีลธรรมจรรยาบรรณแบบเดิมๆน่ะ มันอาจจะเป็นแค่ตัวถ่วงความสำเร็จเสียมากกว่า Machiavelli ครับเขาบอกว่าคนที่พร้อมจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะบรรลุเป้าหมาย แม้ว่าจะต้องโกหกหลอกลวงหรือว่าเหยียบย่ำคนอื่นน่ะ ย่อมได้เปรียบกว่าคนที่ยึดติดคุณธรรม เพราะว่าโลกแห่งความเป็นจริงน่ะมันโหดร้าย คนที่ยึดมั่นในความดีงามอาจถูกเอาเปรียบ ถูกทำร้ายได้อย่างง่ายๆครับ เขาถึงได้เสนอแนวความคิดที่สุดโต่งแบบว่าจุดจบอันชอบธรรมย่อมเป็นสิ่งที่ชอบธรรม ซึ่งมันหมายความว่า หากเป้าหมายสูงสุดของเราคือการรักษาอำนาจ การขยายดินแดน หรือการสร้างเนื้อสร้างตัวให้แบบยิ่งใหญ่ บางครั้งอ่ะเราก็ต้องยอมใช้วิธีการที่มันไม่ขาวสะอาดครับ แต่อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ Machiavelli น่ะไม่ได้สนับสนุนให้คนทำความชั่ว แต่เขาแค่ชี้เห็นครับว่าความจริงที่หลายคนน่ะไม่อยากยอมรับมันเป็นยังไง คนไร้ศีลธรรมนั้นมักจะก้าวหน้าได้อย่างรวดเร็ว เพราะว่าพวกเขาอ่ะไม่ลังเล ไม่กลัวบาป ไม่กลัวกรรมครับ ในขณะที่คนดีๆกำลังลังเลกำลังครุ่นคิดถึงผลกระทบที่จะตามมา คนพวกนี้ครับก็จะฉวยโอกาสคว้าชัยชนะไปครองแล้ว พวกเขามองโลกเหมือนกับเกมกระดานที่ทุกอย่างอ่ะล้วนแล้วแต่เป็นหมากตัวหนึ่งที่จะนำไปสู่ชัยชนะ ความใจเย็นแล้วก็การวางแผนอย่างแยบยลนั้น มันทำให้พวกเขาก้าวขึ้นมาอยู่เหนือคนอื่นๆ พวกเขาไม่เสียเวลาครับ ในการคร่ำครวญถึงผลลัพธ์ แต่จะลงมือทำทันที ไม่แคร์หรอกครับว่าใครจะรักหรือว่าเกลียด ขอแค่ชนะเป็นพอ Machiavelli นั้นเน้นย้ำในหนังสือ The Prince ครับเจ้าชายนะว่า ผู้นำที่ประสบความสำเร็จนั้นไม่จำเป็นต้องเป็นที่รักครับ แต่ต้องเป็นที่เกรงกลัว เพราะว่าความรักนั้นมันไม่แน่นอน วันนี้รักพรุ่งนี้อาจจะเกลียดก็ได้ แต่ความกลัวน่ะมันทำให้คนอยู่ในอานัตทำให้ควบคุมสถานการณ์ได้ครับ ทีนี้ลองมองไปรอบๆตัวเราสิครับ ไม่ว่าจะเป็นในโลกธุรกิจ การเมือง หรือแม้แต่ในชีวิตประจำวันเราก็จะเห็นคนประเภทนี้อยู่เต็มไปหมดเลยครับ คนที่ไม่กลัวที่จะทำในสิ่งที่คนอื่นนั้นไม่กล้าทำ คนที่พร้อมจะเหยียบย่ำหัวคนอื่น เพื่อให้ตัวเองอ่ะได้ดี พวกเขาไม่สนใจศีลธรรม ไม่สนใจความถูกต้อง ขอแค่ประสบความสำเร็จก็เป็นพอ แต่คำถามก็คือ ความสำเร็จที่ได้มาด้วยวิธีนี้ มันจะยั่งยืนจริงๆหรือเปล่า และมันคุ้มค่ากับสิ่งที่ต้องแลกมาหรือไม่ นอกจากความใจกล้าบ้าบิ่น ความไม่กลัวบาปกลัวกรรมแล้ว คนพวกนี้ยังมีคุณสมบัติพิเศษอีกอย่างหนึ่งครับ นั่นก็คือความสามารถในการแสดง พวกเขาแสดงออกมาได้อย่างมีคุณธรรมพร้อมๆกับใช้โชคชะตาให้เป็นประโยชน์ งงเลยสิครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะครับ Machiavelli นักปรัชญาคนเดิมของเรานั้น เขาก็ได้ให้คำนิยามของคำว่าคุณธรรมเอาไว้แตกต่างจากที่เราเข้าใจกันในปัจจุบันครับ สำหรับเขาแล้วอ่ะ คุณธรรมนั้นมันไม่ได้หมายถึงความดีงาม ความซื่อสัตย์ หรือความมีเมตตาธรรมครับ แต่มันหมายถึงการผสมผสานกันระหว่างทักษะ ความกล้าหาญ ไหวพริบ แล้วก็ความสามารถในการปรับตัว คนที่มีคุณธรรมในแบบของ Machiavelli ก็คือคนที่รู้จักเอาตัวรอด รู้จักใช้โอกาส และรู้จักพลิกแพลงสถานการณ์ต่างๆ ให้เป็นประโยชน์กับตัวเอง ท่านผู้ชมลองนึกภาพนะครับ นึกภาพถึงนักธุรกิจหนุ่มไฟแรงที่มองเห็นโอกาสทางธุรกิจ แม้ในยามที่เศรษฐกิจตกต่ำ เขาก็กล้าที่จะลงทุน กล้าที่จะเสี่ยง แล้วก็พร้อมที่จะปรับเปลี่ยนแผนการเมื่อสถานการณ์นั้นเปลี่ยนไป คนแบบนี้นะครับที่เรียกว่ามีคุณธรรมในแบบของ Machiavelli คนพวกนี้นะครับเขาไม่ได้ยึดติดกับกฎเกณฑ์หรือว่ากรอบความคิดแบบเดิมๆ พวกเขากล้าที่จะแหกกฎ กล้าที่จะแตกต่าง และก็กล้าที่จะทำในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าทำ พวกเขามีความยืดหยุ่นสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้เป็นอย่างดี และที่สำคัญพวกเขารู้จักฉวยโอกาส Machiavelli เปรียบเทียบคนแบบนี้ครับว่าเป็นเหมือนกับพวกสิงโตแล้วก็สุนัขจิ้งจอก แต่ในขณะเดียวกันแล้วแล้วก็สิงโตน่ะมันก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความน่าเกรงขามใช่ไหมครับ ส่วนสุนัขจิ้งจอกน่ะมันก็จะเป็นสัญลักษณ์ของความเจ้าเล่ห์แสนกล คนพวกนี้ครับรู้ว่าเมื่อไหร่ควรจะแสดงพลังอำนาจแบบสิงโตเพื่อให้คนอื่นเกรงกลัว และเมื่อไหร่ควรจะใช้เล่ห์เหลี่ยมแบบสุนัขจิ้งจอกเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ โดยที่ไม่ต้องใช้แรงมากมาย แต่คุณธรรมอย่างเดียวน่ะมันก็คงไม่พอครับที่จะทำให้คนเราประสบความสำเร็จได้ มันยังมีอีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลยนั่นก็คือโชคชะตา หรือที่ Machiavelli เรียกว่า Fortuna Fortuna นะครับก็จะเปรียบเสมือนกับเทพีแห่งโชคชะตาที่คอยดลบันดาลให้เกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้นในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่ดี เรื่องที่ร้าย สิ่งเหล่านี้ครับมันเป็นสิ่งที่ควบคุมเราไม่ได้ Machiavelli น่ะเชื่อว่าชีวิตของเราครับขึ้นอยู่กับฟอร์ตูนาประมาณครึ่งหนึ่ง แต่อีกครึ่งหนึ่งเนี่ยมันขึ้นอยู่กับการกระทำของเราเองครับ และตรงนี้นะครับที่คุณธรรมอ่ะเข้ามามีบทบาทสำคัญ คนที่มีคุณธรรมในแบบของ Machiavelli นั้นจะสามารถรับมือกับฟอร์ตูนาได้ดีกว่า เพราะว่าพวกเขาอ่ะมีความยืดหยุ่นสามารถปรับตัวเข้ากับสถานการณ์ต่างๆได้ พวกเขากล้าที่จะคว้าโอกาส และไม่กลัวครับที่จะเผชิญหน้ากับความล้มเหลว ในขณะที่แบบคนดี คนที่มีศีลธรรมก็อาจจะลังเล หรืออาจจะกลัว หรืออาจจะยอมแพ้เมื่อเจอกับอุปสรรค แต่คนพวกนี้น่ะไม่เคยยอมแพ้ครับ พวกเขามองเห็นโอกาสแม้ในวิกฤต และก็พร้อมที่จะพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส Machiavelli น่ะเปรียบเทียบฟอร์ตูนาว่าเป็นเหมือนกับแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวกรากครับ คนที่ไม่มีคุณธรรมก็จะเหมือนกับคนที่ถูกกระแสน้ำพัดพาไปอย่างไร้ทิศทาง ส่วนคนที่มีคุณธรรมก็จะรู้จักสร้างเขื่อนขุดคลองเพื่อควบคุมกระแสน้ำแล้วก็ใช้ประโยชน์จากพวกมันนั่นเองครับ การผสมผสานกันระหว่างคุณธรรมแล้วก็โชคชะตานี่เอง มันทำให้คนไร้ศีลธรรมดูเหมือนจะได้เปรียบ และประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากกว่าคนดี คนที่มีศีลธรรม อย่างที่ผมได้บอกไปนั่นแหละครับ ว่าคนพวกนี้น่ะไม่เพียงแต่ฉวยโอกาสเท่านั้น แต่ยังสร้างโอกาสด้วยตัวเองอีกด้วย พวกเขามีความกล้าหาญที่จะเสี่ยง กล้าลงมือทำโดยไม่ลังเล ไม่กลัวความล้มเหลว Machiavelli บอกเลยนะครับว่า โชคชะตามักจะเข้าข้างคนที่แบบคนที่กล้า กล้าที่จะก้าวออกจากกรอบเดิมๆ กล้าที่จะแหกกฎ กล้าที่จะคิดแตกต่าง คนแบบนี้ครับมักจะประสบความสำเร็จได้มากกว่า คนที่กลัว ลังเล หรือยึดติดกับกรอบแบบเดิมๆอ่ะ แต่โชคชะตาเองก็เป็นสิ่งที่ไม่แน่นอน วันนี้น่ะอาจจะเข้าข้างเรา พรุ่งนี้มันก็อาจจะหันหลังให้กับเราก็เป็นไปได้ครับ ดังนั้นน่ะเราจึงไม่ควรพึ่งพาโชคชะตาเพียงอย่างเดียว แต่เราต้องรู้จักสร้างโอกาสด้วยตัวเองครับ และต้องรู้จักปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์อยู่เสมอ Machiavelli นะครับเขาได้เปรียบเทียบโชคชะตาว่าเป็นเปรียบเสมือนกับผู้หญิงที่เอาแต่ใจ บางครั้งน่ะก็ใจดีครับ บางครั้งก็โหดร้าย เราก็ต้องรู้จักเอาใจเธอ รู้จักง้อบ้างนะครับ และต้องรู้จักป้องกันตัวเอง ไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของผู้หญิงอีกด้วย คนที่มีคุณธรรมในแบบของ Machiavelli นะครับ จะรู้จักควบคุมโชคชะตาให้เป็น พวกเขานั้นจะไม่ปล่อยให้โชคชะตามากำหนดชีวิต แต่พวกเขานั้นจะกำหนดโชคชะตาของตัวเอง พวกเขากล้าที่จะเสี่ยง แต่รู้จักป้องกันความเสี่ยง พวกเขากล้าที่จะแตกต่าง แต่ก็รู้จักปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ พวกเขากล้าที่จะแหกกฎ แต่ก็รู้จักสร้างกฎใหม่ขึ้นมาครับ คนพวกนี้น่ะไม่ได้สนใจศีลธรรม จรรยาบรรณ หรือกฎเกณฑ์ใดๆทั้งสิ้น พวกเขาสนแต่ผลลัพธ์ความสำเร็จ แล้วก็อำนาจเท่านั้นครับ แล้วท่านผู้ชมนะครับคิดว่ายังไง กลยุทธ์แบบนี้น่ะ มันจะยั่งยืนจริงๆหรือเปล่า หรือจะมีสักวันที่โชคชะตาจะหันหลังให้กับคนพวกนี้ แล้วทำให้พวกเขาล้มเหลวไม่เป็นท่า สิ่งหนึ่งที่คนพวกนี้มีเหมือนกันก็คือ ความเย็นชาครับท่านผู้ชม พวกเขาไม่ได้รู้สึกผิด ไม่รู้สึกสำนึกเลยสักนิด ไม่เสียใจ และไม่รู้สึกละอายใจกับสิ่งที่ตัวเองทำลงไป แม้ว่าสิ่งเหล่านั้นน่ะ มันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อน เสียใจ หรือเจ็บปวด เบียดเบียนก็ตามครับ พวกเขามองโลกแบบไร้อารมณ์ เหมือนกับศัลยแพทย์ที่กำลังผ่าตัดคนไข้อยู่ ศัลยแพทย์นั้นก็ต้องมีสติ ต้องใจเย็น และต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด เพื่อช่วยชีวิตคนไข้ พวกเขาไม่สามารถปล่อยให้อารมณ์มาครอบงำ หรือทำให้มือสั่นจนผ่าตัดพลาดได้ครับ คนพวกนี้น่ะก็เหมือนกันครับ พวกเขาเย็นชากับทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นความรัก ความเมตตา ความเห็นอกเห็นใจ หรือแม้แต่ความรู้สึกผิดชอบชั่วดี พวกเขามองเห็นเป้าหมายเพียงอย่างเดียว แล้วก็พร้อมครับ ที่จะทำทุกอย่างเพื่อบรรลุเป้าหมายนั้น แม้ว่าจะต้องเหยียบย่ำคนอื่นก็ตาม ในขณะที่คนดีๆกำลังลังเล กำลังคิดมาก กำลังรู้สึกผิด คนพวกนี้ก็ลงมือทำไปแล้ว พวกเขาไม่เสียเวลาไปกับการคร่ำครวญถึงผลลัพธ์ แต่จะลงมือทำทันที โดยไม่สนใจหรอกครับว่าใครจะเดือดร้อนอะไรบ้าง พวกเขาเปรียบเสมือนกับผู้เล่นโป๊กเกอร์ที่ซ่อนอารมณ์ของตัวเองเอาไว้ภายใต้ใบหน้าที่เรียบเฉย ทำให้คู่ต่อสู้นั้นเดาทางไม่ได้ ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ และสุดท้ายแล้วก็พ่ายแพ้ไปในที่สุดครับ ความสามารถในการซ่อนอารมณ์แล้วก็ควบคุมสถานการณ์นี่เองครับ มันทำให้คนพวกนี้เนี่ยประสบความสำเร็จในชีวิตได้มากกว่าคนอื่นๆ แต่ความเย็นชานี้เนี่ยมันกลับมีราคาที่ต้องจ่ายเช่นกันครับ Machiavelli นะครับเขาก็ได้บอกไว้ว่า ผู้นำนั้นไม่ควรทำให้คนอื่นเกลียดชังมากเกินไป เพราะว่าความเกลียดชังนั้นจะนำไปสู่การแก้แค้น การทรยศหักหลัง แล้วก็ล่มสลายในที่สุดครับ ยิ่งไปกว่านั้นแล้ว การใช้ชีวิตแบบไร้อารมณ์นั้น มันจะทำให้สูญเสียสิ่งมีค่าในชีวิตไป อย่างเช่นความรักมิตรภาพความสุข แล้วก็ความสงบสุขในจิตใจ สุดท้ายนี้ครับคนพวกนี้เนี่ยก็อาจจะประสบความสำเร็จในชีวิต ในหน้าที่การงาน หรือในชีวิตทางโลก แต่พวกเขาอ่ะ จะไม่มีวันพบความสุขที่แท้จริงในชีวิตได้เลย เพราะว่าชัยชนะที่ได้มาโดยปราศจากความรักมิตรภาพแล้วก็ความสุขภายในนะมันก็จะเหมือนกับชัยชนะที่แบบว่างเปล่า ไม่มีคุณค่า เป็นขยะเฉยๆนะครับ ไม่มีอะไรเลย หลังจากที่เราได้พูดคุยกันไปแล้วใช่ไหมครับว่า คนไร้ยางอายหรือว่าจะเรียกง่ายๆว่าคนเลวเนี่ยดูเหมือนจะได้เปรียบในเกมแห่งความสำเร็จ ชนิดที่ใครหน้าไหนก็สู้ไม่ได้ จนหลายคนนั้นอาจจะตั้งคำถามว่า แล้วแบบนี้เนี่ย คนเลวอ่ะมันจะชนะตลอดไปเลยเหรอ จะลอยหน้าลอยตามีชีวิตดีๆไปจนถึงแก่จนเฒ่าเลยงั้นสิคำตอบก็คือ ไม่เสมอไปนะครับ ถึงแม้ว่า Niccolò Machiavelli เนี่ย จะเคยบอกไว้นะครับว่าในการเมืองเนี่ยผลลัพธ์สำคัญกว่าศีลธรรม ใช่ไหมครับ ทำให้เราอ่ะอาจจะนึกถึงภาพกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แต่โหดเหี้ยม แต่ Machiavelli เองก็ยังคงเตือนเอาไว้นะครับว่าการจะเป็นผู้นำที่ดีได้เนี่ย คุณจะต้องทำให้คนกลัวได้ แต่ห้ามทำให้คนเกลียดเด็ดขาด เพราะถ้าคนสะสมความเกลียดไว้มากพอ มันก็จะเป็นเหมือนกับระเบิดเวลาดีๆนี่เองครับ รอวันที่จะระเบิดตู้ม แล้วก็คนที่อยู่ในอำนาจน่ะก็จะซวยไปครับ ก็จะระเบิดไปแบบไม่มีชิ้นดีเลยทีเดียว เรื่องแบบนี้น่ะมันมีให้เห็นเยอะแยะไปหมดนะครับในหน้าประวัติศาสตร์น่ะใครที่กำลังขึ้นสู่อำนาจโดยใช้วิธีสกปรกเล่นตุกติกโกหกหลอกลวง หรือแม้แต่ใช้กำลังข่มขู่บีบบังคับ สุดท้ายแล้วก็มักจะลงเอยไม่สวยหรอกครับ ยกตัวอย่างง่ายๆ สมมติว่ามีเจ้าพ่อมาเฟียคนหนึ่งครับ ใช้อำนาจแบบเผด็จการสุดๆเลย ใครแบบขัดใจก็สั่งเก็บเลยใช่ไหมครับ ไม่ก็สั่งจับไปทรมานแบบนี้แหละ พอทำแบบนี้ไปนานๆเข้า ลูกน้องนะครับก็จะเริ่มไม่พอใจนะครับ ญาติพี่น้องของคนที่ถูกเข่นฆ่าน่ะ พวกเขาก็จะแค้นครับ สุดท้ายก็จะเริ่มรวมหัวกันโค่นล้มเจ้าพ่อซะเลย เห็นไหมล่ะครับว่าความสำเร็จที่มันสร้างขึ้นจากความอาฆาตพยาบาทเนี่ย มันก็จะเหมือนกับเป็นการสร้างศัตรูไปด้วยในตัว ศัตรูพวกนี้น่ะก็อาจจะหลบๆซ่อนๆ ไม่แสดงตัวตนออกมา แต่ก็ยังคอยที่จะล้างแค้นเราอยู่เสมอตลอดเวลาอีกด้วย หรือลองนึกภาพนักธุรกิจจอมโกงครับ ที่เอาแต่กอบโกยผลประโยชน์ของตัวเอง ใช้เล่ห์เหลี่ยมสารพัดบีบให้คนอื่นเสียเปรียบ พอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ สุดท้ายน่ะความก็แตกโดนนักข่าวแฉ ลูกค้าก็หนีหายหมดครับ ธุรกิจนั้นก็เจ๊ง จะเห็นได้นะครับว่าหลักการนี้น่ะมันใช้ได้กับทุกยุคทุกสมัยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุคโบราณ ยุคกลาง หรือแม้แต่ในยุคปัจจุบันนี้ มันก็หนีไม่พ้นกฎแห่งกรรมข้อนี้ไปได้หรอกครับ Machiavelli เองแกก็เคยบอกไว้นะครับว่า ใครก็ตามที่ปกครองด้วยความหวาดกลัวเพียงอย่างเดียวนะสุดท้ายแล้วก็จะต้องจบลงด้วยความโดดเดี่ยว เพราะมันไม่มีใครอยากอยู่ใกล้คนแบบนี้จริงๆหรอก ใช่ไหมครับ ลองนึกภาพพรพจน์สิครับ แล้วลองสมมติดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าเราอ่ะเป็นลูกน้อง แล้วก็มีหัวหน้าที่แบบเอาแต่ใจ ใช้อำนาจข่มขู่ลูกน้องตลอดเวลา ไม่เคยฟังความคิดเห็นของใครเลยแบบนี้นะใครล่ะครับจะอยากทำงานด้วย สุดท้ายลูกน้องเก่งๆนั้นก็ลาออกไปกันหมด เหลือแต่พวกประจบสอพอที่คอยเอาแต่ใจหัวหน้า แล้วแบบนี้นะบริษัทมันจะเจริญเพราะว่าลิ้นได้ยังไงล่ะครับ ที่สำคัญเลยนะครับก็คือคนที่ไร้ยางอายเนี่ยต่อให้พวกเขาประสบความสำเร็จมากมายแค่ไหนก็ตาม ก็มักจะใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวงไม่มีความสุขหรอกครับ เพราะว่ากลัวว่าคนอื่นน่ะจะมาแย่งชิงอำนาจไป กลัวว่าความลับนั้นจะถูกเปิดเผย กลัวว่าจะโดนแก้แค้น ผมเองขอเปรียบเทียบให้เห็นภาพง่ายๆเลยนะครับ คนพวกนี้น่ะก็จะเหมือนกับคนที่นั่งอยู่บนกองไฟ แม้จะดูสูงส่งอบอุ่น แต่จริงๆแล้วอ่ะโคตรร้อนเลยครับ ร้อนสุดๆ ทนอยู่ไม่ได้แน่นอนครับ และแล้วก็มาถึงบทสรุปของเรื่องราวในคลิปนี้แล้วนะครับท่านผู้ชม Machiavelli เนี่ยยังได้พูดถึงเรื่องโชคชะตาเอาไว้ด้วยใช่ไหมครับ เขาก็บอกว่าคนเราเนี่ยต่อให้ร้ายกาจแข็งแกร่งแค่ไหนก็ตาม ก็ไม่มีทางที่จะเอาชนะโชคชะตาได้หรอกครับ บางครั้งอ่ะโชคชะตาก็อาจจะเข้าข้างเราบ้าง แต่บางครั้งอ่ะโชคชะตานั้นก็จะทดสอบเราบ้าง หรือบางคนเรียกว่าโชคชะตาเล่นตลกกันแหละครับ หักหลังเราได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น จู่ๆก็จะมีการเกิดโรคระบาดขึ้น ธุรกิจที่กำลังไปได้สวยนั้น มันก็พังคลื่นไม่เป็นท่า หรือไม่ก็นักการเมืองที่กำลังเรืองอำนาจสุดๆน่ะอยู่ๆก็แบบมีคลิปฉาวหลุดออกมา ชื่อเสียงก็พังพินาศไปในพริบตา เห็นไหมล่ะครับว่าชีวิตคนเราอ่ะ มันไม่แน่นอนจริงๆ รอดูนะครับ ทีนี้น่ะมาถึงคำถามสำคัญที่ผมอยากจะชวนทุกคนนั้นขบคิดกันนะครับว่า ความเจริญรุ่งเรืองที่ว่าแท้จริงอ่ะ ความสำเร็จที่แท้จริงอ่ะ มันคืออะไรกันแน่ หรือหลายคนนั้นอาจจะคิดว่า มันคือการมีเงินเยอะๆมีอำนาจล้นฟ้า มีชื่อเสียงโด่งดัง นั่นแหละคือความเจริญรุ่งเรือง แต่ในความเป็นจริงแล้ว คนที่ประสบความสำเร็จแบบนี้น่ะ ส่วนใหญ่แล้วทำไมพวกเขารู้สึกแบบว่างเปล่าอยู่ลึกๆเหรอครับ มันก็เป็นเพราะว่ามันไม่มีใครจริงใจด้วยไงครับ มีแต่คนหวังผลประโยชน์คอยประจบสอพอแถมยังต้องใช้ชีวิตอย่างหวาดระแวง กลัวคนอื่นนั้นจะมาแย่งชิงสมบัติอำนาจที่ไปโกงเขามาไปอีก เออ เอาดิ ดังนั้นครับ ความสำเร็จที่แท้จริงเนี่ย มันไม่ใช่แค่การมีเงิน มีอำนาจหรือมีชื่อเสียง แต่ต้องเป็นความสำเร็จที่มาพร้อมกับความสุขด้วยนะครับ แล้วก็มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีด้วย ต้องมีความสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้าง มีครอบครัวที่อบอุ่น นั่นแหละครับที่เรียกว่าการประสบความสำเร็จอย่างแท้จริง ประสบความสำเร็จแบบครบรอบด้านเลยแหละ สุดท้ายครับผมขอฝากข้อคิดเอาไว้หน่อยนะครับ การขายวิญญาณเพื่อให้ได้มาซึ่งความสำเร็จน่ะ ที่แบบความสำเร็จที่มันไม่ได้ยั่งยืนน่ะ มันคุ้มค่าจริงๆหรอ ลองคิดดูดีๆนะครับว่าเราอ่ะอยากประสบความสำเร็จแบบไหน อยากเป็นคนที่ประสบความสำเร็จแล้วก็แบบเลวไปด้วย หรือว่าเป็นคนที่ดีมีความสุขแล้วประสบความสำเร็จ หรือหลายท่านนั้นอาจจะมองว่าการเป็นคนที่ดีในสังคมทุกวันนี้น่ะมันยากนะแอดมิน เพราะว่าสังคมอ่ะมันเต็มไปด้วยการแข่งขัน แย่งชิงเอาตัวรอด ใครๆก็อยากรวยอยากมีอำนาจ ใครดีใครได้ ใครไม่โกงอ่ะก็อยู่ในสำนักงานไม่ได้นะแอดมิน แต่ผมอ่ะเชื่อนะครับว่าความดีเนี่ยมันยังคงเป็นเกราะป้องกันที่ดีที่สุดในชีวิต เราอาจจะไม่ได้รวยล้นฟ้า ไม่ได้มีอำนาจมากมาย แต่เราครับจะมีความสุขความสบายใจที่สำคัญก็คือหลับสบาย ไม่ต้องคอยกังวลว่าใครจะมาลอบกัดเราตอนไหน ดังนั้นน่ะก่อนที่เราจะทำอะไรลงไปครับ ผมอ่ะอยากให้ทุกคนลองถามตัวเองดูนะครับว่าสิ่งที่เราทำอยู่นี้น่ะมันถูกต้องจริงๆหรือเปล่า เราไม่ได้กำลังเบียดเบียนใครอยู่ใช่ไหม ถ้าคำตอบคือใช่ ผมก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับ เดินหน้าทำความดีต่อไป แล้วความดีนั้นน่ะมันจะคุ้มครองเราเอง และเช่นเคยนะครับ ก่อนจากกันในคลิปนี้ ผมก็ขอฝากคำคมไว้คิดกันอีกสักนิดนะครับ ความรู้มันคือเส้นทางสู่อิสรภาพที่แท้จริง ใครอยากเป็นอิสระก็ต้องหมั่นหาความรู้นะครับ อย่าหยุดเรียนรู้ เพราะว่าโลกใบนี้น่ะมันมีอะไรให้เราต้องรู้อีกเยอะแยะเลย ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะครับ ที่ร่วมเดินทางมาตลอดทั้งคลิปนี้เลย ถ้าคิดสิ่งไหนแล้วไม่เบียดเบียนคนอื่นนั้นก็ต้องขอให้สมปรารถนาครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ